idea ลูก นั่นก็คือแม่ของเจนนั้นเนี่ย can best be described as ยังไม่ได้ตอบลูก ยังไม่ได้อ่านลูกนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ Jane's mom แม่ของเจนเราอ่านคำถามก่อนค่ะ เรียนตามอันนี้ไปก่อนนะลูก แม่ของเจนนั้นสามารถได้รับการบรรยายค่ะ ศัพท์ถ้าคำถามเป็นแบบนี้หนูแปลออกไหมลูก as แปลว่าเป็นค่ะ แม่ของเจนนั้นสามารถบรรยายว่าเป็นคนอย่างไร นี่คือสิ่งที่หนูไม่ทราบไม่ได้ลูก เพราะเป็นข้อสอบที่หนูต้องเจอใครไปเจอ 7 วิชาสามัญคำถามแบบนี้จำไว้เลยลูก ridiculous แปลว่าอะไรคะโอ้มีคนทราบด้วย silly ค่ะ งี่เง่าไร้สาระ อย่างเช่นเรียนสูงแต่ตัดสินใจปัญหาด้วยการใช้อัตวินิบาตคำนั้น ridiculous ค่ะ silly ไร้สาระค่ะ งี่เง่าไร้สาระ อันที่สอง careful careful คืออะไรลูก careful เออหนูดูด้วยนะลูกว่าถ้าหนูจะต้องจดทุกคำแสดงว่าหนูยังไม่พร้อมลงสนามสอบลูกไปท่องซะ optimistic optimistic ไปคู่กับศัพท์อีกคำหนึ่งค่ะ ได้แก่คำว่า นี่นะลูก optimistic กับ pessimistic ถ้าเกิดหนูเจอแบบนี้ใช้วิธีการจำจำเองก็ได้ลูกสร้างเรื่องเองก็ได้ optimistic อ่ะครูเขียนนะคะ จะได้ใหญ่นิดนะคะคำนี้หนูไม่ต้องลอกนะลูกมีอยู่ในนี้นะคะ ข้อ C นะลูกคำว่า op ให้หนูจำว่ามาจากคำว่า up ส่วนคำว่า pes ตัวนี้มาจากคำว่า press ที่แปลว่ากด ลองเดาสิลูก1ใน2แปลว่ามองโลกแง่ดี หนูคิดว่า optimistic หรือ pessimistic โอ้โห ถูกต้องที่คือมองโลกแบบมองขึ้นค่ะ นี่คือที่มองโลกในแง่ดีค่ะ ในแง่ดี ต่อมา pessimistic มาจาก press แปลว่ากด มองเขาแบบกดแบบจิก คือมองโลกในแง่ร้ายค่ะ ต่อมานะคะ ฉะนั้น optimistic แปลว่ามองโลกในแง่ดี ส่วน responsible แปลว่าอะไรคะ responsible รับผิดชอบค่ะ ที่รับผิดชอบ ทีนี้เรามาดูค่ะคำต่อมาได้แล้วค่ะ responsible รับผิดชอบค่ะ มาถึงในข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 Jane's dad พ่อของ Jane พ่อของ Jane นั้นบรรยายว่าเป็นคนอย่างไร respectful แปลว่าอะไรคะ respectful respect เคารพ แปลว่าที่น่าเคารพค่ะ ที่น่าเคารพ ส่วนคำว่า skillful คืออะไรลูก skill ทักษะ ฉะนั้น skillful คือคนที่มีทักษะคือที่ชำนาญเชี่ยวชาญค่ะ เชี่ยวชาญหรือชำนาญค่ะ confident โอ้ยผู้หญิงคนนี้ self มากเลยอะ self อะไรลูก self confident confident แปลว่าที่มั่นใจลูก Reasonable คืออะไรลูก reasonable reason เหตุผลที่มีเหตุผลค่ะ ถ้ามีคนถามว่าภาษาอังกฤษจะเริ่มจากอะไรคุณครูขอแนะนำเลยลูก โครงสร้างยังไม่ต้องไวยากรณ์ลูกไวยากรณ์หนูจะเบื่อแล้วหนูจะเลิกไปเองสองศัพท์ ศัพท์ศัพท์ศัพท์ท่องไว้ลูกนะคะ ฉะนั้นในนี้คุณพ่อของเจน บรรยายว่าเป็นคนอย่างไร แสดงว่าถามสองอันค่ะ ถามถึงพ่อแล้วก็ถามถึงแม่ของเจนเป็นอย่างไรค่ะ มาถึงข้อ 4 ค่ะ ในข้อ 4 What is the tone of the story? ดอกจันเลยลูก ถ้าข้อสอบออกแบบนี้นะคะ ถ้าข้อสอบออกแบบนี้ให้หนูจำไว้เลยค่ะ โทนแปลว่าน้ำเสียงค่ะ น้ำเสียงของเรื่องสแกนหาคำตอบไม่ได้หนูจะต้องมองแล้วหนูจะต้องประมวลความคิดเองค่ะ concerned แปลว่าอะไรคะ ห่วงใยค่ะ กังวลค่ะ ต่อมาข้อ B idealistic ค่ะ idealistic หนูดู idealistic มีคำว่าอะไรซ่อนอยู่ในนี้ลูก ดีมาก idea ฉะนั้น idealistic แปลว่า idea ความคิดลูก ideal แปลว่าอุดมคติค่ะ อุดมคติ ส่วน idealistic ก็เลยแปลว่าที่อุดมคติหรือเพ้อฝัน เพ้อฝันนะคะ idealistic ต่อมาค่ะ และคำต่อมาตรงข้ามกับ idealistic คือ realistic อย่าอยู่ในโลกแห่งความฝันว่าเราอยากได้แพทย์แต่ความขยันของเราไม่มีเลย นั่นไม่ได้แพทย์แน่ลูก เพราะแพทย์ไม่ใช่คนเก่งลูกแต่อ่านเพราะเป็นความรับผิดชอบและรู้จักคำว่าอดทน อ่านหนังสือดึกดึกดึกเพราะตอนกลางคืนคนเจ็บคนป่วยหนูก็ต้องตื่นลูก มารักษาเขานั่นคือการบ่มเพาะนิสัยหนูเป็น habit forming ลูกนะคะ เพราะฉะนั้นในนี้ realistic real เพราะจริง realistic แปลว่าที่อยู่ในความจริงค่ะ อยู่ในความจริง ขออนุญาตย่อความนะลูก ต่อมาค่ะ overstate state แปลว่าอะไรคะ state statement statement คำพูด over แปลว่ามากเกินค่ะ ฉะนั้น overstate แปลว่าพูดเกินจริง ขี้โม้ค่ะ พูดเกินจริง ต่อมาค่ะ สรุปค่ะ ในนี้ถามว่าน้ำเสียงเป็นอย่างไรสรุปข้อสอบแบบนี้ไม่มีสิทธิ์กวาดสายตาแล้วเช็ค choice ไม่ได้ลูก เฉพาะเอาคำศัพท์นี้เอาตัวให้รอดก่อนเถอะนะคะ เพราะฉะนั้นมาถึงข้อ 5 ค่ะ The purpose of the passage is ถามว่าวัตถุประสงค์ของเรื่องนี้ต้องการที่จะทำไม นี่คือวัตถุประสงค์ อย่าลืมนะคะ 200 คำที่ครูให้ไปหนูต้องท่องลูก debate debate แปลว่าอะไรลูก debate เวลาหนูเรียนไม่ทราบว่าหนูจำอย่างไร แต่สำหรับคุณครูเนี่ย คุณครูเห็นคำว่า bate เป็นที่มาของคำว่า baton ไม้เคาะให้จังหวะของวาทยากร คุณครูก็จำว่ามันมาจากไม้แบดมินตันคืออะไรแบดมินตันไม้แบดตีเนี่ยค่ะ คือไม้ ฉะนั้นดีมาจาก down มันก็เลยแปลว่า เอาไม้ตบให้ตกลงจากเวที นั่นคือโตวาทีค่ะ แต่หนูใช้คำพูดตบให้ตกค่ะ ฉะนั้นคำว่า debate คือการโต้แย้ง โต้วาทีในเดียลูก มันก็เลยแปลว่า เอาไม้ตบให้ตกลงจากเวที นั่นคือโต้วาทีค่ะ แต่หนูใช้คำพูดตบให้ตกค่ะ ฉะนั้นคำว่า debate คือการโต้แย้ง โต้วาทีเกี่ยวกับ smartphones for all ages smartphone ก็คือโทรศัพท์ที่เหมือนคอมพิวเตอร์นั่นแหละค่ะ แต่มาทำให้เป็นโทรศัพท์ ฉะนั้นมีการโต้แย้งเกี่ยวกับโทรศัพท์นะคะสำหรับทุกวัยค่ะ all ages ต่อมา compare compare ตัวนี้หนูเห็นคำว่าอะไรซ่อนอยู่ในนี้ลูก pair ตัวนี้มาจาก P A I R pair แปลว่าอะไรลูก pair pair of shoes คู่ คู่นี่มาจากคู่เหมือนลูก หนูสามารถโยงคำศัพท์กันเองทำให้หนูจำได้แม่น com มาจาก co แปลว่าร่วม มันนำความเหมือนมาร่วมกัน คือเปรียบเทียบลูก ใช้กับการเปรียบเทียบความเหมือนค่ะ เมื่อไหร่เป็นการเปรียบเทียบความเหมือนเราใช้ to compare compare สมศรี with อ้ำนะคะ นั่นคือมีการเปรียบเทียบค่ะ ต่อมาเพราะฉะนั้นในข้อนี้ค่ะ compare the advantages and disadvantages of using smartphones นั่นคือมีการเปรียบเทียบ advantages คือข้ออะไรลูก ข้อดี disadvantage ข้อเสียมีการเปรียบเทียบข้อดีแล้วก็ข้อเสียค่ะนะคะ ในการใช้สมาร์ทโฟนตะกี้นี้เจออินเทอร์เน็ต เจอแม่ เจอพ่อ แล้วทีนี้มาเจอสมาร์ทโฟน ต้องหลายคำ แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านนี้ค่ะ ต่อมา operate new functions of smartphones มีการ operate operate คืออะไร function คืออะไรคะ หน้าที่ ฉะนั้นมีการ operate คือใช้งานค่ะ ใช้งานสมาร์ทโฟนค่ะ ใช้งานสมาร์ทโฟนด้วยวิธีต่างๆค่ะ และข้อ D dog ค่ะ offer useful suggestion for using smartphones มีการ offer offer แปลว่า เสนอ มีการเสนอ suggestion คืออะไรคะ suggestion คำแนะนำค่ะ มีการเสนอคำแนะนำสำหรับในการใช้สมาร์ทโฟน สรุปลูกขณะนี้วัตถุประสงค์ของเรื่องนี้ต้องการที่จะอะไรเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนหมดเลย และต่อมาค่ะ What can be learned from the passage? สามารถเรียนรู้จากเรื่องนี้ได้ว่าอย่างไร นี่คือการสรุปหมดเลยทุกข้อที่หนูเห็นเป็นการใช้ตรรกะหมดเลย 1. Every coin has two sides แปลว่าอะไรลูก ทุกเหรียญทุกเหรียญมีสองด้านหมายความว่าสิ่งหนึ่งสิ่งทำไม มีทั้งแง่ดีและแง่เสียค่ะนะคะ ฉะนั้นต่อมา a good beginning makes a good ending นั่นคือเริ่มต้นดีทำให้การจบดี เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือการเริ่มต้นที่ดีทำให้การจบนั้นดีด้วยลูก ต่อมาค่ะ Many hands make light work หนูรู้จักคำว่า light light แปลว่าอะไรลูก light มีคนตอบเบา มีคนตอบแสง ถ้าเป็น noun แสง แสงไม่มีน้ำหนักจึงแปลว่าเบาค่ะ ฉะนั้นหนูเดาสิลูกว่า หลายมือทำให้งานเบาคือ ยิ่งมีคนช่วยมากเท่าไหร่งานก็ยิ่งดีขึ้นและเสร็จเร็วขึ้นค่ะ แบ่งเบาภาระค่ะ และสุดท้าย D dog บอกว่า never judge judge คืออะไร ตัดสินอย่าตัดสินหนังสือด้วยปกของมัน ฉะนั้นแปลว่าอะไรคะ เห็นคนอย่ามองแต่ภายนอกลูก อย่าตัดสินหนังสือด้วยปกพูดง่ายๆ อย่ามองแต่ผิวเผินค่ะ ให้มองลึกซึ้งเข้าไป สรุป ฉะนั้นเนี่ยเวลาหนูทำข้อสอบแบบนี้จำไว้เลยนะคะ นี่คุณครูสอนศัพท์นะลูก ในเรื่องจริงพอได้ข้อสอบมาปุ๊บทำอย่างไรจำไว้เลยนะลูก เทคนิคการทำข้อสอบแบบนี้คือ1จำไว้เลยลูกว่าคำถามเนี่ยถามอะไร ซ้ำๆลูก นั่นคือ main idea คำถามถามเกี่ยวกับอะไรมันคือ main idea main idea คือความคิดหลักลูก 2ค่ะ นี่คือคำถามนะลูก ไม่อ่านก็ทราบแล้วว่าตอนนี้กำลังพูดถึงพ่อกับแม่ของเจน พูดถึงเรื่องสมาร์ทโฟน และพูดถึงทัศนคติของผู้เขียน ฉะนั้นในนี้คำถาม ถามอะไรซ้ำๆนั่นแหละคือ main idea ทีนี้พอหนูได้ปุ๊บ หนูจะต้องมาอ่านในเรื่องจำไว้ว่าในเรื่องประโยคแรกค่ะ ประโยคแรกค่ะ คือ main idea 95%% ลูก เป็น main idea ค่ะ แล้วข้อ 3 ลูก ฉะนั้นเวลาอ่านเนี่ย หนูจำไว้เลยค่ะว่า ในการอ่านนั้นคำใดกล่าวซ้ำค่ะ นั่นคือ main idea จำไว้นะลูก แล้วเทคนิคจำไว้ว่าทุกครั้งที่อ่าน อย่ามัวแต่ถอยหลังลูก เดินหน้ายิ่งเดินหน้ายิ่งได้ข้อมูลถอยหลังเพื่ออะไร ไม่ได้อย่ากังวลลูก ฉะนั้นจำไว้ว่าทุกครั้งที่อ่านให้ใส่ประจุบวกลบค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูค่ะ 1. แม่เจนส์นั้นพูดว่าอย่างไร มีปืนอยู่ในบ้าน สิ่งที่หนูต้องจำคือเมื่อไหร่ก็ตามเจอคำไหนเก็บไว้ในสมอง ถ้าเจอในเนื้อเรื่องรีบมาตอบ อย่าอ่านทั้งเรื่องแล้วมาตอบนะลูกมันจะพลาดเพราะหนูตีความเอง ข้อนี้บอกว่าสนับสนุนว่าอินเทอร์เน็ตอันตราย 2. แม่ของเจนส์นั้นบรรยายว่าเป็นคนอย่างไร งี่เง่าไร้สาระไหม ข้อ 3 พ่อของเจนส์บรรยายว่าเป็นคนอย่างไร และข้อต่อมาข้อ 4 ค่ะ What is the tone? น้ำเสียงของเรื่องเป็นอย่างไร และข้อต่อมาวัตถุประสงค์ของเรื่องนี้ต้องการโต้แย้งว่าสมาร์ทโฟนสำหรับทุกคนทุกวัย และสุดท้ายเราเรียนรู้จากเรื่องนี้ว่าเหรียญทั้งหมดมีสองด้าน เวลาเข้าห้องสอบหนูได้แบบนี้ปุ๊บหนูทราบแล้วค่ะว่าหนูจะอ่านเพื่ออะไร ดูวัตถุประสงค์เสร็จเรามาดูเลยค่ะ มาดูเลยนะคะ ขึ้นหน้า 7 ค่ะ อย่าลืมนะลูกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นคือ ทุกครั้งที่อ่านหาประธานกริยาให้เจอลูก เราจะมาดูอันแรกเลยค่ะ She said Jane says ฟังดีๆนะ Jane กล่าวว่า เห็น that ปุ๊บต้องตามด้วยประโยคค่ะ Jane กล่าวว่า Jane says that Jane กล่าวว่า all of her friends have a smartphone คำนี้คำเดียวหนูรู้ไหมลูก เอามีดมาแทงแม่ดีกว่า เพราะเหมือนฆ่าแม่เลยนะ ถ้าหนูเพื่อนหนูมี แล้วหนูอยากได้หนูพูดคำนี้ แม่เพื่อนหนูทุกคนนะมีสมาร์ทโฟนทุกอันทุกคนเลย หนูว่าแม่จะทำไงอะยังไงก็ต้องเอามาให้ จริง ๆ หนูกลับได้ไหมลูก แม่เพื่อนหนูมีทุกคน แต่การที่หนูไม่มีไม่ใช่ว่าหนูจะอยู่ไม่ได้ กล้าแตกต่างจากคนอื่นบ้าง เพราะไม่งั้นแม่เหนื่อยนะ ทีนี้ลองดูนะลูก all of the friends มันก็เลยพูดคำนี้ แม่เพื่อนหนูทุกคนนะมีสมาร์ทโฟนทุกอันทุกคนเลย หนูว่าแม่จะทำไงอะยังไงก็ต้องเอามาให้ จริง ๆ หนูกลับได้ไหมลูก แม่เพื่อนหนูมีทุกคน แต่การที่หนูไม่มีไม่ใช่ว่าหนูจะอยู่ไม่ได้ กล้าแตกต่างจากคนอื่นบ้าง เพราะไม่งั้นแม่เหนื่อยนะ ทีนี้ลองดูนะลูก all of the friends เจนบอกว่าเพื่อนเจนทุกคนนั้นเนี่ยมีสมาร์ทโฟนค่ะ ตึงแต่เห็นแต่ปุ๊บไม่อ่านเดาสิลูก รอแต่ขี้เกียจรอแต่จน สวยแต่ซุ่มซ่าม <laughs> สวยแต่งกนะคะ เพราะฉะนั้นลองมาดูนี้ค่ะ เห็นนี่ไงคะ ทุกคนมี ทุกคนมีเป็นบวกใช่ไหม แต่ Jane's mom doesn't want to buy her จบค่ะ ประโยคแรกคือ main idea อย่าลืมนะลูก หนูจะต้องสรุปให้ได้นะ แต่ว่าแม่ของเจนนั้นไม่ต้องการซื้อให้เธอ one คืออะไรลูก ถ้าหนูอยากทราบ one เป็นเอกพจน์ อยากทราบคืออะไร ถอยไปหา noun เอกพจน์ที่ใกล้มันที่สุด แม่ซื้ออะไรลูก นี่ไง สมาร์ทโฟนค่ะ เห็นไหมลูก แต่แม่บอก buy someone something ค่ะ buy someone something ซื้ออะไรให้ใครค่ะ buy me a ring ซื้อแหวนให้ฉันค่ะ ฉะนั้นในนี้บอกว่าเพื่อนหนูว่าก็มีกันทุกคนเลยนะ แต่แม่ไม่ต้องการซื้อ ความหมายไม่ต้องการซื้อเป็นเพราะอะไร มาดูต่อลูก Jane's mom นั่นก็คือจำไว้เลยนะลูกว่าทุกครั้งที่หนูไปอ่านเนี่ยในข้อสอบเนี่ยในการเขียนเนื้อเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย จำไว้นะลูกเทคนิคการเขียนเนี่ยแต่ละประโยคมันจะ develop มาจาก 1 ทำให้เกิด 2 2 ทำให้เกิด 3 ฉะนั้นทุกประโยคมันจะ support ประโยคแรกข้างหน้ามันค่ะ ในนี้บอกว่าแม่ของเจนไม่ต้องการให้เจนนั้นเล่นวิดีโอเกมด้วยเช่นกัน โผล่มาแล้วลูกวิดีโอเกมความหมายเป็นบวกเป็นลบสำหรับแม่ ลบค่ะ ต่อมา what is more what is more คือยิ่งไปกว่านั้นเป็นการเสริมความลูก ยิ่งไปกว่านั้น internet scares her internet scare her her คือใคร แม่ค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น นี่ไงคะวิดีโอเกมก็ไม่อยากให้เล่น แถมยังอินเทอร์เน็ตทำให้แม่ scare แม่เดาสิลูกความหมายบวกหรือลบ ลบเดาสิลูก เวลาลูกเล่นอินเทอร์เน็ตทำไมแม่ ทำให้แม่กลัวตกใจทำให้แม่กลัวถูกต้องค่ะทำให้แม่กลัวต่อมาค่ะ Jane's mom says แม่ของเจนก็เลยบอกว่า if ถ้าเกิดว่า Jane has a smartphone ถ้าเจนมีสมาร์ทโฟน how do we know whom she is talking to บอกกับพ่อว่าพ่อคิดดูนะ ถ้าลูกสาวของเราอายุแค่นี้มีสมาร์ทโฟน เราจะรู้ได้อย่างไรว่าลูกของเรากำลังคุยกับใคร ทีนี้ผลพบว่าสมาร์ทโฟนนั้นเนี่ยตกไปอยู่ในมือของ teens teens คือเด็กอายุเท่าไหร่ลูก teen teen 12 ไม่ teen 13 13 ถึงอะไรลูก 19 ยิ่งไปกว่านั้นมันไม่ใช่แค่นี้ มันไปตกได้เคยทราบคำนี้ไหมลูก ตกอยู่ในมือของ tweens tweens คืออะไรลูก ต่ำกว่านั้นคือ 8 ถึง 12 ค่ะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเด็กสามารถเข้าไปท่องเว็บไซต์ได้ทุกแบบที่เขาต้องการ ฉะนั้นเกิดขณะนี้เกิดเขาเรียกว่า havoc ค่ะ havoc ในอเมริกาใช้ความหายนะอย่างใหญ่หลวงที่เกิดขึ้นในเยาวชนค่ะ ฉะนั้นหนูดูสิลูกว่าแม่ห่วงหนูมีเหตุผลไหมลูก นี่ไงคะ แม่บอกว่าถ้าเจนมีสมาร์ทโฟน จะรู้ได้ไงคุยกับใครวัยนี้วัยเจริญพันธุ์ฮอร์โมนพุ่งพล่าน มีใครสักคนเอาหน้าอะไรไม่รู้มาแปะหล่อๆหน้าจริงอาจจะเป็นแบบว่านนะ แล้วสุดท้ายหนูก็หลงรักนี่ไงคะ ต่อมาค่ะ Video games are bad for you วิดีโอเกมนั้นเนี่ยเลวร้ายสำหรับคุณก็คือสำหรับลูกนะลูกวิดีโอเกมวิดีโอเกมทำให้หนูเครียดสายตาทุกอย่างแอบเล่นในมือถือไปหมดเลยใครเล่นในมือถือแล้วไปอ่านหนังสือหนูจะพบว่าอ่านได้แป๊บเดียวสมองไม่รับรู้ค่ะ เพราะมันเกิด tension ค่ะ ในนี้คือวิดีโอเกมนั้นเลวร้ายสำหรับลูกด้วยอินเทอร์เน็ตหนูดูสิลูกออกมาเป็นอะไรหมดเลย ลบค่ะ Internet is dangerous เพราะฉะนั้นอินเทอร์เน็ตก็อันตรายลูก and uncontrolled และไม่สามารถอะไร ควบคุมแล้วหนูก็ล่องท่องเข้าไปไกลเข้าไป หมดเวลาที่ทำไม อ่านหนังสืออีก ต่อมาค่ะ It's like having gun in the house มันเหมือนมีปืนอยู่ในบ้านตอบสิลูกว่า มีปืนอยู่ในบ้านความหมายนี้คือคำถามข้อ 1 ตีความสิลูกว่าการมีปืนอยู่ในบ้านความหมายนี้แปลว่าอะไร ข้ออะไรคะ ถูกต้องค่ะ นั่นคือกำลังจะบอกว่านะคะ สนับสนุนว่าคงไม่ได้พูดนะคะว่าปลอดภัยคงไม่ได้พูดว่าพ่ออยากให้พ่อซื้อนะคะ คงไม่ได้บอกว่าอินเทอร์เน็ตนั้นแพร่หลาย จะบอกว่าอินเทอร์เน็ตอันตรายค่ะ ต่อมาลูกมาถึงข้อต่อมาเห็นไหมลูกแค่นี้หนูต้องตีความลูก ต่อมาค่ะ We should just ban her from using the computer. We ใครเป็นคนพูดประโยคนี้ ตอนนี้ใครยังเป็นคนพูดอยู่ แม่บอกว่าเราเราก็คือทั้งพ่อทั้งแม่ ควรที่จะแบนลูกจากการใช้คอมพิวเตอร์บ้านไหนแบนลูกบ้านนั้นจะต้องมีการ clash กัน ตีกันแน่นอน เพราะอะไรคะ I'm not buying her a smartphone แม่ยืนยันว่าแม่จะไม่ซื้อสมาร์ทโฟนให้ลูกแม่ไม่ผิดแม่ห่วงผิดเหรอลูกไม่ผิดลูก จนกว่าลูกจะอายุ 18 ค่ะ ทวงเวลาออกไปให้ลูกสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ก่อน ต่อมาค่ะ this จำได้ไหมลูก this หมายถึงประโยคหน้าทั้งประโยคค่ะ This is the only way we can be sure that Jane is safe. This คืออะไรคะ การที่ฉันไม่ซื้อให้ลูก เป็นวิธีเดียวที่มั่นใจว่าเจนจะปลอดภัยค่ะ ต่อมาค่ะ จากตรงนี้ตอบว่าแม่เป็นคนอย่างไรคะ แค่นี้ไม่มีตรงไหนบอกแต่หนูต้องสรุปความเองลูกว่า แม่เป็นคนอย่างไร ถ้าไม่ได้ศัพท์อุทิศกุศลลูก แต่ถ้าได้ศัพท์ยังต้องตีความแม่เป็นคนอย่างไร A B C D ถูกต้องลูก รอบคอบระมัดระวังค่ะนะคะ ต่อมา Jane's dad disagree keyword มาดูตรงนี้ลูก พ่อของ Jane disagree disagree แปลว่าอะไรลูก ไม่เห็นด้วย เมื่อไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับใคร แม่ผู้ชายเขาจะมีส่วนหนึ่งเรียกว่าผู้หญิงจะแบบนี้ลูก ผู้หญิงจะ sensitive ค่ะ อ่อนไหวไวต่อความรู้สึก แต่ผู้ชายเนี่ยจะ sensible มีเหตุผลค่ะ ใช่ไหมทั่วไปเนี่ยแม่เนี่ยจะแนวความรู้สึก แต่พ่อนี่จะแนวเหตุผลใช่ไหมพูดคำทั่วไปเนี่ยแม่เนี่ยจะแนวความรู้สึก แต่พ่อนี่จะแนวเหตุผลใช่ไหมลูก ฉะนั้นเรามาดูตรงนี้ค่ะ Jane's dad disagree with Jane's mom สองฝ่ายแล้วลูก พ่อของเจนไม่เห็นด้วยกับแม่ค่ะ Although ไม่อ่านก็ทราบลูก ถ้าหนูใช้ although แม้ว่าปุ๊บความหมายจะต้องทำไมกันลูก แม้ว่า สมศรีจะอ้วนข้างหลังลูก แต่สมศรี ก็ไม่สวย <laughs> ก็สวยลูกแหมให้ตอบนะหลอกด่าเลยนะ ในนี้ค่ะ แม้ว่าสมศรีจะอ้วน สมศรีก็สวยความหมายแย้งกัน ถ้าหน้าลบหลังบวก แม้ว่าเขาจะผู้ชายคนนี้จะไม่ดี แต่ฉันก็รักเขา ฉะนั้นในนี้ค่ะ แม้ว่าเขาจะเห็นว่าเขาคือใคร เขาคือพ่อค่ะ แม้ว่าเขาพ่อจะเห็นด้วยว่ามีอันตราย He likes the internet แต่พ่อก็ชอบอินเทอร์เน็ตค่ะ เออทำไมพ่อชอบ เออ แปลกแล้วแม่ต้องหาเหตุผลแล้วนะคะ and เห็น and ไหมลูก ขนานลูก ขีดตัวติดมัน finds ข้างหน้า likes ข้างหน้า he คือ dad แต่พ่อบอกพ่อชอบอินเทอร์เน็ตนะ แม่อย่าห้าม แม่ยังไม่เคยนี่ พ่อบอกให้ดี Find it very useful มันมีประโยชน์นะแม่ เห็นไหม The trouble is ปัญหาคือ พ่อบอกปัญหาคือ we just can't stop Jane from using internet พ่อมีเหตุผลนะลูก พ่อบอกว่าเราไม่สามารถหยุดเจนจากการใช้อินเทอร์เน็ตค่ะทำไม เพราะพ่อกลัวว่า as ตัวนี้เป็นคำเชื่อมลูก คำเชื่อมจะเชื่อมประโยค as มาจากคำว่า because sinful less ซึ่งอยู่ด้านหน้าครูรวมให้หนูทั้งหมดเลยนะคะ รวมมาแล้วนะลูกคำเชื่อมไปดูนะคะ เพราะสิ่งนี้ สิ่งนี้คืออะไรจำได้ไหมลูก this หมายถึงประโยคหน้าทางประโยคค่ะ การห้ามเจนให้ใช้อินเทอร์เน็ตจะไปทำให้เจนนั้น disadvantage คือเกิดข้อเสียลูก เพราะทำไมคุณครูให้ทำรายงานแต่search หาข้อมูลไม่ได้ได้ก็ได้แต่ตำราเดิมๆเก่าๆ ฉะนั้นลูกเราจะตกยุคนะแม่ทำอะไรไม่ทันเพื่อนนะ ต่อมาค่ะ What is more What is more เป็นการเสริมความค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นพ่อบอกว่า พ่อเองก็ชอบวิดีโอเกมเหมือนกันละแม่ เอาพ่อติดเกมเหมือนกันนะคะ I like that พ่อชอบนะ when I like that when play in moderation they are fun ฉันชอบสิ่งนั้น สิ่งนั้นคือฉันชอบวิดีโอเกมทั้งประโยคเนี่ยค่ะ When play หนูเห็นไหมลูกคำเชื่อมตามด้วย verb 3 แล้วตามด้วยประธานบวก verb นี่ไงลูก แสดงประธาน they คืออะไรคะ They เป็นพหูพจน์ ถ้าหนูอยากทราบคืออะไร ถอยหลังกลับไปหานามพหูพจน์ เจอนี่ละลูก They ก็คือ video games เมื่อ ing แปลว่ากระทำผู้กระทำ ed ช่อง 3 ing เป็นผู้กระทำ ed ช่อง 3 ถูกกระทำ ฉะนั้นบอกว่า they are fun วิดีโอเกมเนี่ยสนุกนะ ถ้ามันถูกเล่นอย่าง moderation เดาสิลูกเล่นยังไงวิดีโอเกมเนี่ยดีนะ แต่เล่นพอ พอประมาณปานกลางค่ะ เห็นไหมคะ ต่อมาค่ะ obviously แปลไม่ได้ตัดทิ้งไปก่อนลูก ข้ามไปก่อน Obviously it is not good to play them without restraint. แต่มันนั้นเนี่ยไม่ดีถ้าจะเล่น them เล่น them คืออะไรเหมือนเดิมค่ะ video games ค่ะ ถ้าเล่นโดยปราศจาก restraint ถ้าหนูแปลตัวนี้ไม่ได้เห็น or ไหมลูก or กับ and ตัวเดียวกัน อย่าถอยหลัง อย่าเสียเวลาเดินหน้าค่ะ ถ้าเล่นโดยปราศจาก self control คือการอะไรลูก ควบคุมตัวเอง restraint คือการยับยั้งตัวเดียวกันค่ะ ไม่เห็นว่าจะต้องแปลทุกคำเลยลูก ต่อมาค่ะ วิดีโอเกมก็ดีผ่อนคลายแต่ต้องเล่นแบบยับยั้งควบคุมตัวเองได้ค่ะ สุดท้ายท้ายที่สุด พ่อคิดว่า Jane needs a smartphone พ่อคิดว่าเจนต้องมีสมาร์ทโฟนเหมือนลูกคนอื่นเขาแม่ จะได้ทัน ตามทัน We can't take these things away. เราไม่สามารถเอาสิ่งเหล่านี้ออกไปจากชีวิตลูกค่ะ แต่อย่าลืมต้องสอนให้ลูกรู้จักเสพข้อมูลนะลูก ไม่งั้นเนี่ยจะทำให้หนูเสียเวลาลูก ฉะนั้นจากตรงนี้ตอบครูสิลูกว่า ข้อ 3 ข้อ 3 คุณพ่อของเจนนั้น เราบรรยายว่าเป็นคนอย่างไร A B C D ถูกต้อง D dog ค่ะ เห็นไหมลูกไม่ทราบศัพท์ตายเลย และข้อ 4 ค่ะ ถามว่าน้ำเสียงของเรื่องนี้เป็นอย่างไร น้ำเสียงเป็นอย่างไร A B C D อะไรลูกไม่ได้พูดเกินจริงนะคะ ไม่ได้เพ้อฝันมีสองอันค่ะ ห่วงใยกับที่อยู่ในความจริงตกลงน้ำเสียง สุดท้ายทั้งพ่อและแม่นั้นเป็นคนที่ห่วงใยในตัวลูกค่ะ และทั้งคู่กำลังมาพูด เพราะความห่วงใยค่ะนะคะ ห่วงใยลูกสาวลูก ต่อมาค่ะ วัตถุประสงค์ของเรื่องนี้ดูดีๆ ใครตอบข้อนี้ได้เก่งมากลูก วัตถุประสงค์ของเรื่องนี้ต้องการที่จะอะไร A B C D ฮะ มันออกหมด B C D เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเรา1 2 3 4ข้อแรกเกือบถูกเนาะมีการโต้แย้งกันสำหรับทุกวัยไหม นี่เขาเน้นแต่อะไรคะ teens ค่ะ ข้อ C บอกว่าบอกใช้ฟังก์ชันต่างๆ ไม่ใช่ แนะนำในการใช้ไหมไม่ ที่ถูกคือเปรียบเทียบข้อดีกับข้อเสียของการใช้สมาร์ทโฟนค่ะ ฉะนั้นนะคะ ตอนนี้นะคะ หนูได้ข้อสอบแบบนี้ไปแล้ว เรามาดูข้อสุดท้ายลูก สามารถเรียนรู้จากเรื่องนี้ได้ว่าอย่างไร นี่สรุปเหมือนกันหมดเลย ได้ว่าอย่างไรคะ A B C หรือ D เก่งมาก ของทุกอย่างมีคุณและมีโทษขึ้นอยู่กับตัวหนู นั่นคือข้อ A เพราะฉะนั้นในส่วนแรกนะคะของการสอนนั้นเนี่ยค่ะ reading ได้จบลงในภาคแรก เดี๋ยวเราจะเจอกันในตอนต่อไปในครั้งหน้าเกี่ยวกับไวยากรณ์นั่นคือ error analysis หาส่วนผิดของประโยคค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ